สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณป้าบัว
ป้าบัวค่ะ
ป้าบัวใช่ไหม
ค่ะป้าบัวมะขามล้มค่ะ
มะขามล้มมานี่ครั้งที่สาม
ที่สาม
ครั้งที่สามนะมาหาผมทุกเดือนนะครับป้าบัวนี่มา เอาผัก สวัสดีครับ คุณป้าบัว
ป้าบัวค่ะ
ป้าบัวใช่ไหม
ค่ะป้าบัวมะขามล้มค่ะ
มะขามล้มมานี่ครั้งที่สาม
ที่สาม
ครั้งที่สามนะมาหาผมทุกเดือนนะครับป้าบัวนี่มา เอาผัก
มาเอาผัก
มาเอาผักที่ตลาดนัด
ค่ะ ค่ะเอาของไปขายด้วย
เอาของไปขายด้วย
เอามัน
เอามันไปทอดอ่ะเอามามามาเอาข้าวให้ป้าบัว มาเลยมาเลย มามามาโอ้วันนี้มีผู้ช่วยใหม่คนใหม่เลยอ่ะพี่ปราบพี่ปราบมาพี่ปราบมาข้าวมาให้โอ
ค่ะขอ้บคุณมากค่ะ
เออสวัสดีครับได้ ได้พี่ปราบได้พี่ปราบมาอ่าอ่าอ่าพี่ปราบมายืนตรงนี้ พี่ปราบมายืนข้างเดี๋ยวเดี๋ยวผมยกเอง อ่าเอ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 า เอาผมวางไว้นี่นะไม่เป็นไรครับ เอ้ยอ่ะ อ่า พี่ปราบไม่ช่วยยกเลยไม่เป็นไรพี่ปราบ พี่ปราบ เนี่ยวันนี้ได้น้องปราบมาช่วยนะครับ ฮะน้ำพริกไม่มีครับน้ำพริกหมดอันนี้มียาด้วยนะ
โอ้ดีเลย
อ่ะมียาแล้วก็มีนมด้วยนะครับแล้วก็ เดี๋ยวก็กลับเลยใช่ไหมรอผักนะ รอผักเอามันเออ อ่ะ
จะป้าไปเลยนะคะขอบพระคุณค่ะทุกคนขอบพระคุณนะคะ
อ่าอ่าแล้วก็
ค่ะขออายุอายุมั่นขวัญยืนนะคะมะม่วงกับมันนะคะ
อ๋อเอาใช่ใช่มะม่วงลืมเลย
จ้า
ได้มะม่วงมาเอามาจากไหนที่ต้นตัวเอง
ป้าขาย
ฮะ ป้าขายเอง เออเนี่ยวันนี้มี
น้องป่าขอบคุณนะคะ
เออมีน้องปราบ <laughs> น้องปราบน่ารักเอาเอาเอา
ไปเลยค่ะ
ป้าไปเลยครับป้า
ขอบคุณมากนะคะ
อ่าน้องปราบทำหน้าที่เร็วไปลากเอาลากกลับด้วยลากกลับด้วย อ่าบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อยหันหลังมา เออบ๊ายบายป้า <laughs> เนี่ยเอาไปไปได้ผู้ช่วยคนใหม่มาวันนี้เอาไปเลยครับไปเลย
ขอบคุณค่ะ
มีอะไรก็บอกตำรวจนะครับ
ค่ะ
เลยครับไปเลยครับ ตาติดไหม แรงไม่ดี แรงแรง อ่าติดไปเลยครับไปเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ คุณยายมาจากไหนนะ กำแพงแสนเหรอ
สาพัฒนา
สอบพัฒนากำแพงแสนชื่ออะไรนะ
เขตติดต่อกับห้วยม่วงอ่ะ
คุณยายอะไร
ยายน้อยค่ะ
ยายน้อยอายุเท่าไหร่ครับ
เจ็ดสิบเจ็ด
เจ็ดสิบเอ็ด
เจ็ดสิบเจ็ด
เจ็ดสิบเจ็ด
ค่ะ
ลูกชายป่วยฟอกไต
ค่ะ
อ่าส่วนคุณยายนี่คุณยายยุพินเหรอ
จ้า
อายุเท่าไหร่
แปดสิบสี่
แปดสิบสี่
จ้า
อยู่ อยู่บ่อสุพรรณ
จ้าอยู่บอกสุพรรณ
แต่แต่ไปอยู่กับญาติที่นู่นก็
ญาติพี่น้องอยู่ที่
สาพัฒนานะที่เดียวกันนะนะ
จ้า
แล้วก็ชวนกันมาเนี่ยนะขี่มอเตอร์ไซค์มาเนี่ยนะ
จ้า
โอ้โห โอ้โหค่าน้ำมันยังไง
เติมน้ำมันมาร้อยหนึ่ง
เอาน้ำมันร้อยหนึ่งเอาไป อ่าเติมให้ครับอ่ะ
จ้าขอบคุณค่ะ
เอาไปเลยครับไปเลยกลับเลยพากันกลับเลยนะขี่ดีๆนะ
ให้เขาต้องให้เขาไหมอ่ะ
ไม่ต้องให้ไม่ต้องให้นี่ค่าเติมน้ำมันแล้วไม่ต้องให้เอาไปเลย
จ้า จ้าโชคดีจ้า
ไม่ต้องให้ค่าจ้างนะเออไปเลยครับไปเลยสตาร์ทเลยไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับไปเลยคุณยาย ไป
ถ้าหมดแล้วมา
ไปเลยครับไปก่อนไปก่อนไปก่อนเอาให้หมดก่อนไปว่ากัน